โทรมาหา
ยังไงนะ ค่ะ
ว่ามีอะไรของหล่นตกหล่นมาหรืออะไรไม่รู้ครับ
อ่าค่ะตรงเนี้ยค่ะคุณลูกค้ามีเลขพัสดุไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วงั้นตรงเนี้ยค่ะเรียนสายกับคุณอะไรอยู่คะเดี๋ยวดิฉันทำการตรวจสอบของเบื้องต้นให้ค่ะ
คุณ อิทธิรักษ์ครับ
อิดนี่สองสาราหรือว่าอะไรคะ
ครับสอสลาครับ
อิทธิรัตน์ออ่างสระอีสอสาราหรือสอฤาษีคะ
สอสอสลาครับ
สอสารานะ ค่ะ อิทธิรัตน์นามสกุลอะไรคะ
นามสกุลบัวโรยครับ
อะไรนะคะ
บัวโรยครับบัวโรย
บัวโรย
ครับ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนถือสายรอสักครู่นะคะ
ครับผม
อ่าค่ะคุณอิทธิรัตน์ ตรงเนี้ยค่ะดิฉันได้ทำการตรวจสอบเบื้องต้นให้แล้วนะคะ ในระบบแจ้งว่ามีพัสดุตกค้างอยู่หนึ่งชิ้นเป็นพัสดุที่คุณลูกค้านะคะจะส่งไปยังจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่
ครับ
21 กุมภาพันธ์ 2565
ครับ
ที่ส่งไปหาคุณสมชัยใจลีนะคะแต่พัสดุตรงนี้ไม่ผ่านด่านคัดแยกที่สาขาต้นทางและไม่สามารถที่จะคืนให้ได้คุณลูกค้าเนี่ยค่ะจะต้องมาติดต่อขอรับคืนเองที่สาขาต้นทางก็คือที่แหลมฉบังนะคะ
ครับผม อ๋อครับครับต้องทำยังไงครับ
อันนี้คุณลูกค้าจะไปติดต่อรับคืนเอง หรือว่ายังไงคะตรงนี้คุณลูกค้าได้เป็นคนจัดส่งเองไหม
เดี๋ยว ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่รู้ว่า ยังไง ต้องทำยังไงบ้างครับ
หนูถามนิดนึง ค่ะสอบถามนิดนึงค่ะตอนเนี้ยค่ะคุณ อิทธิรัตน์เนี่ยค่ะพักอาศัยอยู่แถวไหนคะปัจจุบันนี้
ตอนนี้อยู่อุบลครับ
อ่ะถ้าอุบลน่าจะไม่ใช่แล้วเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยค่ะ ทางผู้จัดส่งเนี่ยค่ะได้ระบุที่อยู่ว่าที่จะส่งตรงเนี้ยค่ะเป็นจากจังหวัดชลบุรี จะส่งที่ไปรษณีย์ไทยสาขาแหลมฉบัง
โอ้ทำไมมันคนละที่อย่างนั้นล่ะครับ
ตรงเนี้ยคุณอิสระไม่ได้เป็นคนจัดส่งใช่ไหม
น่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะไม่ได้ส่งมั้งครับหรือยังไง
อ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะส่งจากไปรษณีย์ไทยสาขาแหลมฉบังซึ่งมันเป็นจังหวัดชลบุรี
อืม แล้วผมต้องทำยังไงครับ
ตรงเนี้ยค่ะถ้าคุณอิสระยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนจัดส่งให้แนะนำให้ไปแจ้งความไว้เนาะเนื่องจากว่าการจัดส่ง พัสดุที่ไปรษณีย์ไทยเนี่ยค่ะต้องใช้บัตรประชาชนในการยืนยันข้อมูลทุกครั้ง อ่ะตรงเนี้ยค่ะคุณอาอิทธิรัตน์เนี่ยเคยทำบัตรประชาชนหายหรือว่าเคยไปค้ำประกันอะไรให้ใครไหม
อ๋อ ไม่น่าจะเคยนะครับ
ไม่น่าจะเคยเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าในพัสดุข้างในเนี้ยค่ะไม่ได้ผ่านตัวเครื่องสแกนเจ้าหน้าที่ทางไปรษณีย์ไทยเนี่ยค่ะ ที่ด่านคัดแยกพัสดุเนี่ยเขาจึงตรวจสอบพบว่าเป็นการจัดส่งบัตร ATM สมุดบัญชีพาสปอร์ตแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนซึ่งตรงเนี้ยค่ะจะส่งจำนวนเกิน5จำนวนตรงเนี้ยผิดกฎหมายนะที่ใช้ชื่อของคุณอิทธิรัตน์เนี่ยค่ะเป็นคนจัดส่งแล้วก็ใช้เบอร์ 0953648753เนี่ยค่ะทำการจัดส่งด้วย ตรงนี้เป็นเบอร์ของคุณอิทธิรัตน์เองไหม
อืม ครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะคุณอิทธิรัตน์สะดวกเดินทางมาแจ้งความที่สภ.แหลมฉบังไหมคะ
อ๋อคงไม่ได้ไปหรอกครับ
ตรงนี้คุณอิทธิรัตน์ยืนยันไหมว่าไม่ได้เป็นคนจัดส่งพัสดุ
ใช่ครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะถ้าคุณอิทธิรัตน์ไม่สะดวกเดินทางไปแจ้งความ ที่สภ.แหลมฉบังนะคะทางไปรษณีย์ไทยมีบริการประสานงานออนไลน์ของคุณลูกค้าไปยังเจ้าหน้าที่ให้เพื่อลดการแออัดช่วงโควิดเนี่ยค่ะตรงนี้คุณสะดวกไหม
สะดวกอยู่ครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะเดี๋ยวคุณอิทธิรัตน์เนี่ยมีกระดาษกับปากกาไหมคะ จดข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะ
ไม่มีครับ ไม่มีพอดีขับรถอยู่ครับ
เพราะว่าตรงนี้ค่ะต้องเอา ตรงนี้ไม่สะดวกคุยใช่ไหมคะ
ก็สะดวกอยู่แต่ว่าไม่มีปากกาครับ
เพราะว่าตรงนี้ค่ะมันต้องจดข้อมูลไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
อ๋อเนาะ แต่ว่าในบัญชีผมไม่มีเงินสักบาทเลยนะครับได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
หรือว่าต้อง
ตรงนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
เหรอครับเพราะว่าเห็นมีเพื่อนว่าให้โอนเงินไปตรวจสอบแต่ว่าผมไม่มีสักบาทเลยมี0 บาทเนี่ยมันจะได้ไหมล่ะหมายถึงว่าพี่เนี่ยจะได้เงินผมไหมล่ะ
อ๋อตรงนี้ไม่เกี่ยวกันค่ะตรงนี้ทางไปรษณีย์บริการ
อ๋อ
ให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ผมกลัวพี่ไม่ได้ตังค์ผมที่ผมไม่มีตังค์ในบัญชีอะนะ
ตรงนี้เป็นไปรษณีย์ค่ะ
เหรอครับ อ๋อเห็นโทรมาหาหลายคนแล้วแต่ไม่ได้แดกผมหรอกผมคิดว่า โอ้โทษทีพี่ผมพูดก้าวร้าวเกินไปครับ แต่ผมจะบอกให้ว่าบัญชีผมไม่มีสักบาทหรอกน่าจะตรวจสอบไม่ได้หรอกผมว่า
ค่ะ ตรงนี้คุณ อิทธิรัตน์นี่จะให้ไปรษณีย์ ประสานงานให้หรือว่าจะไปแจ้งความเองคะ
อ๋อสงสัยผมต้องยอมติดคุกละมั้งน่าจะไม่มีตังค์หรอกครับ มันเป็นเรื่อง ร้ายแรงไหมหรือว่าไม่ร้ายแรงแต่ว่าถ้าไม่ร้ายแรงก็น่าจะ ติดคุกไม่นานหรอกใช่ไหมหรือยังไง
เอา อันนี้จะแก้ใช่ไหมคะจะได้วางสายเนาะเพราะว่าหนูต้องทำงานนะ
ไม่ได้แกล้งหรอกหมายถึงว่าทำไมต้องโทรมาเอาไอ้หลอกเอาตังค์คนอื่นเขาด้วยล่ะครับ มันเป็นเพราะอะไรเหรอมันไม่มีงานทำเหรอ
อันนี้ไม่ได้โทรไปค่ะอันนี้ไปทางไปรษณีย์สำนักงานใหญ่ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเห็นหลายเคสแล้วสงสารเขานะเขาก็มีลูกมีเต้าเหมือนกันนะ สงสารคนอื่นเขาบ้างเหอะอย่ามาหลอกเขาเลย ไปหากินอย่างอื่น
อันนี้ที่หมิ่นประมาทเจ้าพนักงานแล้วนะ
หมิ่นประมาทแล้วมีอะไรล่ะ เขาไม่ได้กินเขาไม่ได้กิน
อ่ะค่ะเดี๋ยวจะทำการนะคะอัดคลิปเสียงไว้แล้วก็ไปฟ้องร้องเองนะคะรอรับสายสารนะแค่นี้นะ
ใช่ เขาไม่ได้กินหญ้านะครับเขาไม่ได้กินหญ้านะครับเขากินข้าวกันอยู่ครับ เรารับไม้สารไปกูสวยแล้ว